สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับตีสิบเดย์ครับท่านผู้ชมฮะแขกรับเชิญของเราในวันนี้เธอกระแสแรงมากครับมีแต่คนพูดถึงแล้วก็ถามหาโดยเฉพาะหนุ่มๆสาวๆที่ยังโสดและก็ต้องการมีความรักต้องการหาคู่ว่างั้น
ว่างั้นเถอะค่ะแม้แต่เหล่าดาราเองก็เถอะถ้าใครที่คิดจะอยากมีคู่ก็จะคิดถึงเธอคนนี้ค่ะเพราะว่าเวลาเธอคนนี้เนี่ยไปช่วยเหลือเรื่องความรักที่ไรเนี่ย จะจบแบบ happy ending เลย
เรียกได้ว่าเป็น นางฟ้ากามเทพบนโลกมนุษย์ของจริงอะไรประมาณนั้นเวอร์ไหมเวอร์ไหม
แต่จริงนะคะ
แต่มันเป็นเรื่องจริงนะฮะท่านผู้ชมแต่วันนี้เราไม่ได้ให้เธอมาหาคู่ให้ใครในรายการนะครับแต่เราจะมาเจาะชีวิตรักของเธอเองครับเพราะว่าเธอมีความรักที่เรียกว่าลงตัวมากและก็เธอก็ยังเป็นสะใภ้แสนล้านด้วยอีกต่างหากเป็นที่น่าอิจฉาสำหรับใครหลายๆคนเราไปพบกับเธอเลยดีกว่านะฮะเจ้าของฉายาพระแม่มาติกาบีมาติกา
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหเชิญนั่ง
เชิญนั่งโอ้โห ยังขาวออร่าอยู่นะ
โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
กี่ปีแล้วเนี่ยที่เราไม่ได้เจอกันบีเคยมารายการของอา
ตอนนั้นโอ้โหประมาณ9 ขวบเลยค่ะ
ท่านผู้ชมอยากเห็นไหมฮะว่าบีมาติกาตอน9 ขวบอะเป็นยังไง <laughs> อยากเห็นนะ
อยากเห็นเหมือนกันค่ะ
อยากเห็นเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาไปดูครับนะฮะ4 ทุ่มสแควร์
น่ารักแต่เด็กอะเรา
เล่นเรื่องสายโลหิตค่ะ
สายโลหิตใช่
โอ้โหน้ำตาเกินเรื่องไปเยอะ
ร้องจริงทุกครั้งหรือเปล่าคะ
ครั้งค่ะ
แล้วทำไมน้ำตาหนอง
สวยคม
ลูกมีเทคนิคอะไรพิเศษ
ทำไมถึงสวยแต่เด็กขนาดนี้
เข้าใจในบทแล้วก็ทำอารมณ์ค่ะ
แต่โฆษณาหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
กี่เรื่องแล้วลูก
อะ
9 ขวบ
เรื่องค่ะ
โอ้โห
50 กว่าเรื่องเอาเงินไปไว้ที่ไหนหมดล่ะลูก
เก็บธนาคารแล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่ค่ะ
โอ้โห น่ารัก
โอ้โห นี่ใช่ไหมนี่คุณแม่ใช่ไหมที่นั่งอยู่ ใครสวยกว่ากันเนี่ยเหมือนว่า
พี่บีสวยแต่เด็กเลย
สวยแต่เด็กแต่ว่าสวยเพราะได้แม่ คุณแม่สวยมากนะ
สาวใต้ค่ะสาวนครศรีธรรมราชค่ะ
ที่ทำอะไรมาเนี่ยคนใต้หน้าตาดีทุกคน
ขออนุญาตย้ายไปอยู่ใต้ได้ไหม ขออนุญาตย้ายไปอยู่ใต้ได้ไหม
เนี่ยก็เนาะน่ารัก
สวยอ่ะ
ผ่านมา จะ30 ปีแล้ว
30 ปีแล้วนี้เล่นเป็นพี่กบสุวรรณันท์ตอนเด็ก
กบสุวรรณันท์ดูกบสุวรรณันท์
ใช่ค่ะ
แต่ใครๆนะยุคเราต้องดูเรื่องนี้นะ
ใช่ค่ะเวลาไปไหนมาไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีคนทักว่าดาวเรืองดาวเรืองอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะมีบทที่บอกว่าพี่ไก่ซื้อกำไลให้ดาวเรืองนะอะไรแบบนี้คนก็จะแบบโอ๊ยขุนไก่เลี้ยงต้อยอะไรอย่างงี้
แต่แน่ๆเห็นบอกว่าที่มาเปรี้ยงอีกทีมันจะเป็นอะไรนะสาวน้อยอ้อยควัน
ใช่ค่ะละครเป็นละครเย็นสาวน้อยอ้อยควันค่ะอันนั้นก็คือเป็นละครที่ยาวนานมากประมาณ40กว่าตอน แล้วก็ประมาณแบบ4 5 6 7 เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ่ายไปเรื่อยๆก็คือได้กลับบ้านน้อยมากค่ะอาคือเมื่อก่อนเราถ่ายไปออนไปใช่
อืม
ก็คือพอจบละครเรื่องนี้ก็ขอตัวถอยรถเลยค่ะ
เห็นไหม
<laughs>
แต่ในระหว่างก่อนจะมาอันเนี้ยก็เล่นจากวงมาด้วยไหม
ใช่ค่ะเล่นจากวงมาก็จะมีเรื่องนาง12พระสุทนมโนราพิกุลทองแล้วก็อุทัยเทวี
เนี่ย ก็ครบก็คือครบ
ครบ ใช่เล่นประมาณ4เรื่องใช่ค่ะ
<laughs> พวกนี้จะโตมาจากที่พูดมาทั้งหมดเลยจาก
นี่ค่ะทุกเช้าค่ะ
ค่ะ
จงจะได้
เนอะทุกเช้าเด็กๆก็ต้องเปิดดู
นี่คือผ่านตาเรามาหมดเลยแต่
อืม
ค่ะ
ที่บอกว่าอย่างที่พีคที่สุดคือสาวน้อยอ้อยควัน
ใช่
อืม
ไอ้คำว่าพีคอะมันพีคยังไงเรารู้สึกได้ไงว่าโหเรื่องนี้
ค่ะ
มันปังจังเลยอะ
คือละครเรื่องนั้นนะคะก็จะมีเพลงประกอบละครด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเวลาไปไหนมาไหนก็จะมีคนทักก็จะสามารถร้องเพลงได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แล้วก็ละครก็อย่างที่บอกคือละครขยายตอนไปเรื่อยๆด้วยยาวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าโอเคก็น่าจะเป็นละครเรื่องนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เป็นที่รู้จักด้วยค่ะ
อืม
อืมเรียกว่าดีดเลยแหละ
ดีเล
เออดีด
<laughs>
ย
เลยโอ้โหเปรี้ยงมากตอนนั้นนะครับ
โอ้โห ซึ่งอยู่ในวงการมาประมาณกี่ปี20กว่าปีได้
อืม
ตั้งแต่9ขวบเนาะจนถึง
อุ้ยต้องนานกว่านั้น
ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ <chuckles> เกือบ30ได้ค่ะเกือบ30 ขวบ
เกือบ 30ปี
ใช่ 30 ปี
สตาร์ทเร็วนะคุณอาสตาร์ท 9 ขวบ
สตาร์ทเร็ว เราน่าจะพูดว่ามีดาราเด็กหลายๆคนที่ เริ่มต้นตั้งแต่เด็ก แล้วก็หายไป พอโตเป็นสาวก็อาจจะไม่อยากทำแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่ก็มีน้อยคนที่ อยู่ในวงการเป็นดาราเด็กแล้วก็ขึ้นมาเป็นดาราผู้ใหญ่แล้วก็อยู่จนกระทั่งทุกวันนี้
ค่ะ
ซึ่งก็จริงๆก็มีไม่มากนะครับมีไม่มากนะบีเป็นหนึ่ง
ค่ะ <chuckles>
ก็แต่
ในนั้น
ก็ถือว่าได้รับโอกาสที่ดีๆเนาะ
30 ปีแล้ว อยู่มาวันหนึ่งอยู่ดีๆก็ไม่อยากโสด
เออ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 
<chuckles> เปล่าช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่แบบเราเข้าวัยรุ่นพอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เหมือนแบบเป็นช่วงที่โสดพอดีเพราะตอนนั้นเรียนปริญญาโทอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเสร็จแล้วคราวนี้เราก็
อืม อ่า
เหมือนกับว่าตอนนั้นรู้สึกว่าจะไปงานวันเกิดเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บังเอิญไปเจอรุ่นน้องอีกโต๊ะหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่เรากำลังเฮฮาปาร์ตี้สนุกสนานร่าเริงอะไรอย่างงี้เสร็จก็เลยบอกรุ่นน้องว่าอุ๊ยพี่บีโสดอะหาแฟนให้หน่อยอะไรอย่าง
อืม
คือพูดแบบพูดลอยๆ
เงี้ย พูดไปเรื่อยๆใช่เนาะแพทตอนนั้นเราก็พูดแบบไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือกลับกลายเป็นความจริงขึ้นมาเกิดอะไรขึ้น
<chuckles> คือพอดีสามีปัจจุบันนี่แหละค่ะ <chuckles> นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามพอดีค่ะ
เอาแล้วเออ
เขาก็ถามรุ่นน้องว่าแบบเราเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เขาก็แบบไม่ได้รู้จักเรามาก่อนเหมือนกันเพราะว่าเขาเรียนเมืองนอกพอดีในช่วงที่เราแบบว่าแสดงละครพอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วรุ่นน้องก็เลยจัดแจงค่ะ
จะแจ้งอะไรฮะ
รุ่นน้องก็เป็นนักจัดแจงเหมือนกันรุ่นน้องก็เลยแบบว่าอุ๊ยพี่บีก็โสดอยู่พอดีเลยอะไรอย่างงี้แล้วเขาก็แบบรุ่นน้องก็แบบพยายามแนะนำให้รู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วรุ่นน้องก็บอกว่าพี่บีแบบพินมือถือบีบีพี่บีอ่ะพินอะไรอะไรอย่างเงี้ยโทรศัพท์หนูเสียพอดีแล้วเขาก็เอาเราโทรศัพท์เราอ่ะไปแลกพินกับโทรศัพท์ของสามี
อ่า
อ่ แล้วเสร็จบอกอุ้ยเราไม่ได้รู้จักก็ยังไม่กล้าคุยเนาะเราก็แบบ นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่กล้าคุยอะไรอย่างเงี้ยรุ่นน้องก็บอกว่าเอ้ยพี่บีถ้าพี่บีนะไม่ได้คุยกับผู้ชายคนนี้หรือพลาดคุยกับผู้ชายคนนี้ไปพี่บีจะพลาดผู้ชายที่ดีที่สุดในชีวิตพี่บีไป
เกิดเรื่อง
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะก็สามารถติดตามรายการได้นะคะที่ YouTube Channel 2020 Entertainment นะคะที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากรายการตีสิบเดย์ค่ะ